ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าศาลหลักเมือง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้เกียรติเป็นประธานเปิดกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์และปีใหม่ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยานายเทวพงษ์พันธ์เมืองยมผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมพิธีรดน้ำดำหัวเนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย วันพุธที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา พลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสโดยได้รับเมตตาจากท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคุณธงชัยเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ในพิธีบวงสรวงปลุกเสกฉนวนมวลสารต่างๆเพื่อจัดสร้างเหรียญเซียนแปะโรงสี รุ่นเฮงตลอดกาลโดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคหนึ่งคณะกตตรคณะที่ปรึกษาตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมพิธีณลานฝึกยุทธวิธีปราบภัยรีอริศัตรูพ่ายตำรวจภูธรภาคหนึ่งและต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธีตำรวจภูธรภาคหนึ่งปล่อยแถวข้าราชการตำรวจในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและการอำนวยความสะดวกการจราจรให้กับประชาชน ในห้วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานฝึกยุทธวิธีปราบภัยรีอริศัตรูพ่ายตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด True Corporation เอาใจสายเที่ยวทั่วไทย รับเทศกาลสงกรานต์ ชูข่าว เห็นที่ไหนมั่นใจได้เลย พร้อมทัพโซลูชันเสริม สัญญาณมือถือ ห้าจี สี่จี และ Wi-Fi สูงยิ่งขึ้น เร็วแรงยิ่งขึ้น ครอบคลุมยิ่งขึ้น รองรับการใช้งานลูกค้าแบรนด์ True และ ดี แท็ก ทั่วไทย ฉลองเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันหยุดยาว เพื่อเดินทางท่องเที่ยว ไหว้พระทำบุญ รับความสุขปีใหม่ไทย พร้อมทั้งลูกหลานที่ทำงานต่างท้องถิ่น ได้เดินทางกลับภูมิลำเนา พบญาติผู้ใหญ่ และอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว รวมถึงสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก